สวัสดีครับเลบอนจัง นั่งทำอะไรอยู่นี่คนเดียวแนนมีอันนี้มาให้เลบอนนี่
อะไรอ่ะ
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์มาลองเล่นกันไหมพี่เคมาสิว้าวอู้เป็นแท่งกลมๆอร่อยอร่อยไหมครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นลูกโป่งกันดีกว่าเนาะคะ
อืม
นี่ลูกโป่งแม่แนนซื้อมาจากที่ตลาดอันละสิบบาทนะอ่ะเลบอนลองแกะมาเล่นกันค่ะนี่เปิดฝาค่ะแล้วเราก็เอาตรงมุมของมันตรงนี้เจาะเข้าไปนี่มันจะมีที่เจาะนี่แหลมๆตรงนี้ค่ะฝาแล้วก็เนี่ยทำอย่างนี้นะม้วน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 ใส่ไม้เป่าอีกเป่าอีก
มันมันได้ถึงเท่าไหร่
เป่าจนสุดมาแล้วแหละมันก็จนกว่ามันค่อยๆอ่าเป่าออกมาได้ใหญ่แล้วลูกโป่ง
โคตรเค็มเลยอ่ะทุกคน
<laughs> เค็มน้ำลายตัวเอง
มันจะไม่เป็นอะไร
มันก็จะ
ต่อสุขภาพ
แฟบ ไม่เป็นอะไรค่ะนี่แล้วก็ปิดรูมันค่ะนี่ได้ออกมาแล้วหนึ่งลูกเห็นไหม
โอ้
โอ้ยปิวปิวปิวอ้าว
<laughs>
<laughs> แฟบไปแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นลูกโป่งแค่นาทีเดียวแล้วมันก็แฟบลง
จริงๆมันก็อยู่ได้นานนะลองอีกไหมคะ
ได้
อ่ามา
เออ
ใช้แรงนิดนึงเอาอ่าแล้วก็ทำให้มันปั้นๆมาอยู่ข้างหน้านิดนึงค่ะปั้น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 ทำให้มันดีๆม้วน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 ยิงเรา
อุ้ย อืม
เราโดนยิงแล้วอุ้ยเราโดนยิงจากข้างล่างพี่คิวแอบเอาปืนมายิงเราทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้
จะเผาลูกโป่งแล้ว
อ้าวเรานึกว่าฝนตกอ้าวเราต้องทำให้มันไม่มีรูลมอากาศเราต้องทำให้มันไม่มีลมรั่วไหนให้แม่นันดูหน่อยครับอ่ะ
ไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวลองดูก่อนนะนี่เราจะต้องปั้นๆให้มันไม่มีลมอากาศโอ๊ยฝนตกนี่ปั้นๆมาหน่อยนึง
อันนี้ต้องลูกใหญ่มากแน่นอน
เราเอาใส่เพิ่ม ให้มันอันใหญ่ขึ้นวู้นี่อ่ะเลยบอลลองเป่าดูค่ะค่อยๆเป่านะออกไหมโอ้โหลูกใหญ่แล้วจับมันไว้ด้วยนะเหมือนปอดของร่างกายเรานะเนี่ยอู้เอาเป่าอีกอู้ <laughs> เป่าไม่ออกแล้วหน้าแดงเลย
นี่
ใช่มันแฟบหมดเลยอะค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันน่าจะมีรูรั่วค่ะ
โอ้ยดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะเลย
ดังแป๊ะแปะใช่
โอ้ย
อุ้ยมีคนแอบยิงเราอีกแล้วเลยบอลมีคนซุ่มยิงเราอีกแล้วมาจากด้านล่างนู่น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 นี่พี่คิวพี่คิวแอบยิงเรามาจากข้างล่างอ้าวมา
ใครยิงมาอีกแล้ว อันนี้ใหญ่มากเพราะเราใช้จากอันเมื่อกี้ด้วย
ใช่อันนี้อันใหญ่ อันนี้น่าจะสองอันรวมกันได้เลยนะคะไหนเลบอลลองเป่าดูครับโอ้โหอันนี้ลูกใหญ่แน่นอน <laughs>
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นอย่าสูดเข้าไปนะมันจะมีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าอ่ะเป่า
เอ้า
อ่ะน้องลองเป่าดูเฮ้ยแฟบแล้ว อ่ะเป่าเป่าอย่าสูด
แล้วมันน้ำยาอะไรเนี่ย
เป่านะอย่าสูดเข้าไป
เมื่อกี้มันสูตร
อ่ะพยายามไม่สูดเข้าไปนะคะเพราะว่า
มันคืออะไรล่ะ
มันจะมีกลิ่นนิดนึงอ้าวน้องอย่าบีบสิ
อืม
ได้มันก็แฟบละสิคะ
มันคือปอด
<laughs> มันคือปอดในร่างกายของมนุษย์เลยดูดิอุ้
โอ้โห
ย
โยนโยน
อันนี้ไอ้สีแดงๆก็เป็นเลือด
ไอ้คิวมานี่หน่อย มายิ
โอ้โอ้ยมันมันปลิวไปแล้วแล้วบอลไปหยิบมาแล้วเร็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 ว
เอ้ ย
มันจะปลิวออกนอก ไปแล้วค่ะไหนของเลบอนลูกใหญ่ไหม โอ้โห โอ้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 
คิวฮัลโหล
ใหญ่มากเลยนั่งลงก่อนค่ะ
คิวดู ดูคิวเว้ย
โอ้โห
น้ำใส่ยังไม่แตกอ่ะ
ลูกโป่งตกไปแล้ว
อ้ายยาย
ชบาชบาจะกินไข่เอเลี่ยนแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ชบา
น้ำจริงได้ไหม
ลองดูสิคะ แตกไหมคะพี่คิว
ไม่แตกกระสุนหมดแล้ว
กระสุนหมดโห
ตั้งนาน
ไข่ทรงพลังกลายเป็นไข่ไดโนเสาร์แล้ว โอ้ชบาเล่นแล้ว
เดี๋ยวไปเอาปืนมายิงสิคิวมันจะกิน
ชบาไปเล่นแล้ว ชบาไปเล่นแล้วลูก คิวเดี๋ยวน้องเอาไปกินลูก ชบากินไม่ได้นะสนุกมากเลยอ่ะอันนี้มันก็เป็นของเล่นอันนึงที่เด็กๆได้สนุกนะคะเป็นของเล่นโบราณเหมือนกันนะครับเนี่ย
เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยแม่แนนเป็นเด็กๆอ่ะก็สามสิบปีได้แล้วนะเนี่ย
แต่ของแม่มันอันนี้มันใหญ่กว่าใช่ไหม
ของแม่แนนนี่หลอดเล็กๆเองแต่ว่าโอ้โหน้ำยา
แต่อันนี้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่แต่น้ำยาข้างในหลอดนี่คือเต็มหลอดเลยแต่อันเนี้ยหลอดใหญ่มากเลยแต่มีน้ำยาอยู่นิดเดียวเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปหาซื้อมาเล่นกันดูได้นะลูกโป่งวิทยาศาสตร์สนุกดีค่ะ
เดี๋ยววันทำอันนี้ไม่ออกเลย
โอเคเดี๋ยวแม่แนนดูให้มา
เออ เห็น แต่ว่า โคตรดีโดนโดนเต็มเต็มเดี๋ยวแล้วมันส่งลูกโป่งไปให้อีกอันหนึ่งนะ ได้ตอนนี้ส่งของก่อนนะ